สวัสดีครับ kakakeane ครับ เดี๋ยวนี้เรามาพูดถึงเทคนิคการจั๊มแดชกันนะครับว่าการจั๊มแดชเนี่ยมีข้อดีข้อเสียยังไงบ้างเนาะแล้วก็วิธีการใช้งานนะครับ เดี๋ยววิดีโอนี้เดี๋ยวเรามาเจาะลึกกันนะครับผม
What I want, so I'll take it on. I've made mistakes, but mistakes make you strong. Let's break it down for a minute. I want the crown, I'm gon' get it. You hear me loud, man, I'm winning.
เราปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับว่าการจั๊มแดชเนี่ยมีประโยชน์มากนะครับสำหรับการแข่งขันลีกต่างๆนะครับหรือว่าจะเป็นการแข่งขัน guild war หรือว่าจะเป็นการเล่นปกติทั่วไปนะครับซึ่งข้อดีข้อแรกของมันเนี่ยก็คือการประหยัดแดชนั่นเองครับในจังหวะที่ตัวละครเนี่ยลอยอยู่กลางอากาศเนี่ยตัวละครเนี่ยจะใช้แดชน้อยกว่าตอนที่ตัวละครเนี่ยอยู่บนพื้นดิน หรือว่าใช้แดชน้อยกว่าการแดชจัมนั่นเองครับ
再跳，呀呀，高啲。
ข้อดีข้อที่ สอง ของมันเนี่ยก็คือการกระโดดที่แม่นยำนั่นเองครับไม่ว่าพื้นที่เพื่อนๆเหยียบเนี่ยจะมีขนาดเล็กมากแค่ไหนหรือว่ากระโดดยากมากแค่ไหนเนี่ยมันก็จะทำให้ตัวละครของเพื่อนๆเนี่ยกระโดดไปต่อได้อย่างง่ายดายครับโดยหลักการของมันเนี่ยก็คือการกระโดดก่อนแล้วค่อยกด dash นะครับในจังหวะที่ตัวละครเนี่ยมันกระโดดก่อนเนี่ยตัวเราเนี่ยควรจะโฟกัสกับปุ่มกระโดดนะครับแทนที่จะไปโฟกัสกับปุ่ม dash ทำให้ตัวละครเราเนี่ยมีการกระโดดได้อย่างแม่นยำขึ้นนั่นเองครับ
Best of me now, best of me now, best of me. They want the best of me now, best of me now, best
แน่นอนว่าถ้ามีข้อดีก็ต้องมีข้อเสียนะครับ ซึ่งข้อเสียของมันเนี่ยมีข้อเดียวก็คือความช้านั่นเองครับ เนื่องจากว่าตัวละครของเราเนี่ยกระโดดก่อนแล้วค่อยกด dash นะครับ ตัวละครของเราเนี่ยก็เลยไม่ใช่ความเร็วสูงสุดนั่นเองครับ พอตัวละครเราไม่ใช่ max speed เนี่ย ตัวละครเราก็จะไม่สามารถเบรก dash ได้ด้วยนั่นเองครับ ซึ่งการจั๊มแดชเนี่ยจะช้ากว่าการใช้แดชจัมนะครับ เนื่องจากว่ามันไม่ใช่ max speed โดยการจั๊มแดชหนึ่งครั้งนะครับจะช้ากว่าการแดชจัมเนี่ยไปประมาณ ศูนย์จุดหนึ่ง วินาทีนะครับ ยิ่งเพื่อนๆยิ่งใช้จั๊มแดชมากเท่าไหร่เนี่ย เพื่อนๆก็จะยิ่งช้าขึ้นช้าขึ้นช้าขึ้นไปนั่นเองครับ
行開。
โดยหลักการการจั๊มแดชนะครับก็คือการกดกระโดดนะครับ แล้วก็กด dash แล้วก็ให้ปล่อยกระโดดนะครับ แล้วก็ปล่อย dash นะครับ ในจังหวะนั้นเองเนี่ยตอนที่ตัวละครเนี่ยใกล้ถึงพื้นนะครับ ให้ทำการกระโดดจังหวะที่ สอง นั่นเองครับ
My mind is open, they start to notice that I'm in motion. There is no potion, you're not just chosen. It takes devotion to stay composed, man. Never stop, never stop, there ain't no time to fall. Try to live, get it up, you got one life to pop. Thinking big, never small, cause you gotta want it all. When you finally get that call, you get ready, take it on. Need a hand out, I already stand out. Starting to advance now, ready to expand now. You don't have a chance now, cause we're in demand now. Make it
โดยการจั๊มแดชจะแบ่งออกเป็น สาม หัวข้อย่อยๆนะครับ ก็คือการ High Dash Low Dash แล้วก็ Half Dash นะครับ โดยทั่วไปเนี่ยเราจะใช้แค่ Low Dash นะครับ High Dash กับ Half Dash เนี่ยเอาไว้ใช้ในตอนที่เพื่อนๆเนี่ยกะจังหวะไม่ถูก หรือว่าตอนที่เพื่อนๆไม่มั่นใจในการกระโดดเหยียบบล็อกนะครับ status ที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการจั๊มแดชนะครับก็คืออัตราการเร่งนั่นเอง ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมีปีกที่ปลดเร่ง สิบหก เนี่ยก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับ เพราะว่าจะทำให้การจั๊มแดชของเพื่อนๆเนี่ยมีประสิทธิภาพมากขึ้นนั่นเองครับ แล้วก็ยังมี booster ต่างๆนะครับที่ยังบวกเพิ่มพลังในการพุ่งตัวไปข้างหน้า หรือไม่ก็แรงผลักนะครับสอง status นี้เนี่ยเหมือนกันแต่แค่เรียกได้ สอง รูปแบบเฉยๆนะครับ แล้วก็ยังมี gem สีส้มตัว J นะครับที่ช่วยเพิ่มพลังในการพุ่งตัวไปข้างหน้า ยิ่งเพื่อนๆใส่เพิ่มพลังในการพุ่งตัวไปข้างหน้าเยอะเท่าไหร่เนี่ยเพื่อนๆก็จะจั๊มแดชไวขึ้นนั่นเองครับ ซึ่ง gem สีส้มตัว J เนี่ยหาได้จากการเปิดกล่องอัญมณีธรรมดาหรือการผสมอัญมณีเท่านั้นนะครับ แน่นอนว่าผมยังมี trick เล็กๆ น้อยๆสำหรับเพื่อนๆอีกนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆสังเกตที่เท้าเนี่ย จั๊มแดชเนี่ยจะต่างจากแดชจัมตรงที่เอฟเฟกต์การแดชของมันเนี่ยจะไม่แสดงผลนั่นเองครับ ซึ่งเพื่อนๆสามารถสังเกตผู้เล่นอื่นได้ครับว่าผู้เล่นไหนเนี่ยใช้จั๊มแดชอยู่ เพื่อเพื่อนๆจะได้ตอบโต้กลับในเวลาที่เหมาะสมนั่นเองครับ ก็น่าจะหมดแล้วสำหรับตัวจั๊มแดชนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมีข้อสงสัยอะไรให้คอมเมนต์ทิ้งไว้นะครับ ถ้าเกิดว่าผมตอบได้ผมก็จะมาตอบเนาะ วันนี้kakakeaneก็ขอตัวลาไปก่อนครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย
Wrong, I can't make right. Slipping off in the moonlight when I knew that you. I hurt myself for you. On the ground.